สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel นะครับผมวันนี้ก็ยังเป็น Conan Tracking Edition นะครับ ครั้งนี้ ครั้งก่อนจะมีลูกบอล ครั้งนี้จะมี สเก็ตบอร์ด
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาก็มีคงมีแค่เพียงหัวใจ
มือเยอะแยะ
มัน
แว่นตา
ไหม
แล้วก็สเก็ตบอร์ด
อย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ผมกำลังสงสัยว่าสเก็ตบอร์ดนี่เขาล้อมันวิ่งได้จริงไหมนะฮะ นี้ครั้งนี้แกะได้สวย นี่จะนั่งได้ไหม ครั้งนี้ โอ้ <laughs> โอ้ ขาหักเลย
เรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี
นั่งได้ไหม
ถึงที่นิสัย
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังนั่งเอนเหมือนเดิม แล้วหัวหนักด้วย
จะมีสักคนไหม
โอเคครับ Conan นั่งไม่ได้
ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน เบื่อ
อ๋อ
เฝ้า
<laughs>
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
อ่า ตัวนี้ ล้อหมุนได้ ล้อเลื่อนได้
แค่ใคร
แต่ไม่ลื่น
คนที่ทำให้ฉัน
ล้อเลื่อนแต่ไม่ลื่น
เรื่องแบบ
แรงใส่ล้วนๆ <laughs> โอ้ มีแม่เหล็กครับครั้งนี้
ใจที่ตรง
เฮ้ย เท้า Conan มีแม่เหล็ก
จะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
เท้าติดดูสเก็ตบอร์ดขึ้น เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ แต่ว่าสเก็ตบอร์ดไม่มีรูให้เสียบไอ้ตัวคานตั้งนะเนี่ย ตรงปลายไม่มี ตรงปลายไม่มีนะ มีตรงนี้ ว้าว
จะเป็นเธอ
<laughs> ว้าว
เธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เเธอมารักกับฉัน มารวมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ในบารฝันหรือว่ายามตื่น
มือก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็จะมีอันนี้
ช่วยยืนยัน
สัญลักษณ์ชมรมนักสืบ เข้าสู่ช่วง วัดความสูง <laughs> S H F มาดูดิ ตัวนี้มีไหม โอ้ย ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้จะไม่มี ตัวนี้มี อันนะ นี่คือความแตกต่าง โอ้ ให้เพื่อนยืนบนสเก็ตบอร์ดมั่ง ด้วยความที่เป็นเบ้าหน้าเหมือนกันนะครับ อ่ะ
รูปร่างแบบนี้
ใส่แว่นนี้สิ
คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คง
แว่นตามตำแหน่ง
หัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม
อ่ะ ใส่แว่นกันและกันได้นะครับ
คงไม่มี
มั่วแล้วทีนี้ไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้ว <laughs> เอา ที่พอจะดูออกก็คือเท้าของตัว Tracking Edition นี่จะมีแม่เหล็ก นี่ให้มันรู้บ้างว่าของใคร นี่นี่นี่ ลากมาเลย <laughs> นี่ยึดยึด เฮ้ยอย่า ให้มันรู้ซะบ้างว่าของใคร เอ้ยแล้วตัวนี้ยืนยืนง่ายด้วยนะ เวลาอยู่บนบอร์ด ก็ข้อมือยังหลุดง่ายเหมือนเดิมนะครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
อ่ะ แก๊งเด็กๆ อายาเซะ โรนัล วิสลีย์ เฮอร์ไมโอนี่ แฮร์รี่พอตเตอร์ สเนป ไอออนสไปเดอร์
เราเดินเคียงคู่กัน
อ่ะ วัดความสูงประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 